อืม ก็ดูแลไปแต่ใจอย่าห่วง คือใจอย่าห่วงไหม ใจต้องพิจารณาความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา พิจารณาให้อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา พิจารณาเรื่องความทุกข์ พิจารณาเรื่องสภาพทุกข์ พิจารณาเรื่องความยึดมั่นถือมั่น พิจารณาว่าทุกอย่างทุกมวลไม่เที่ยง เกิดเพื่อตาย มีเพื่อจาก พบเพื่อพลัดพราก ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลย ถูกไหม ตัวเราก็ยังไม่ใช่ของเราเลย และจะให้คนอื่นได้ดั่งใจเราได้ไหม ไม่ได้ และจะให้คนอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาได้ไหม ไม่ได้ จะไม่อยากพลัดพรากได้ไหม สิ่งพวกนี้เราต้องพิจารณาอยู่เนืองๆ มันจะช่วยทำให้ทุกข์เราบรรเทา น้อยลง แต่ถ้าเราไม่พิจารณาเนืองๆเนี่ย มันจะเป็นความยึดมั่นถือมั่น เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน พบแล้วก็ไม่อยากจาก มีแล้วก็ไม่อยากพลัดพราก อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นตลอดเวลา อยากเขาอยู่กันตลอดเวลาอย่างเงี้ย หรืออยากให้เขาเหมือนเดิม พวกนี้มันเป็นตัวตนไปหมดเลย แต่จริงๆไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างเลย สังขารร่างกายจิตใจเที่ยงไหม ไม่เที่ยง บังคับบัญชาได้ไหม ไม่ได้ จิตล่ะ บังคับบัญชาได้ไหม ไม่ได้ เที่ยงไหม อยากโกรธไหม คุยกันเฉยๆไม่ต้องเก่ง เถิบมาเถิบมา เถิบขึ้นมา คือเวลาโกรธอยากโกรธไหม
ไม่อยากค่ะ
ไม่อยากโกรธเนาะ มันโกรธเองเนาะ
ค่ะ
เออ อยาก อยากเป็นคนขี้โมโหไหม
ไม่อยากค่ะ
อยากเป็นคนคิดไม่ดีไหม
ไม่อยากค่ะ
ไม่อยาก แต่เวลาคิดดีก็อยากเป็นเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาอารมณ์ดีๆก็อยากเป็นเราเนาะ
ค่ะ
โกรธขึ้นแล้วเนี่ย ดับเองไหม
ดับเองค่ะ
แต่สังเกตนะ เวลาโกรธปุ๊บ มันจะผลักไส เข้าใจผลักไสไหมเพราะมันไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
มันพยายามจะไปทำดับโกรธ เข้าใจตรงนี้ไหม มีตัวเราจะไปพยายามดำทำดับโกรธ ทั้งที่โกรธเกิดเอง มันต้องดับเองไหม
ดับเอง
แต่เวลามันโกรธเกิดขึ้น พอเราไม่ชอบเราผลักไส เราพยายามจะทำวิถีทางให้โกรธมันดับ เข้าใจไหม พยายามจะมีสติบ้าง พยายามจะเปลี่ยนเบนประเด็นบ้าง พยายามจะไปหาอะไรทำบ้าง ถูกไหม
ถูกค่ะ
เท่ากับเราหล่อเลี้ยงความโกรธไหม
หล่อเลี้ยง
หล่อเลี้ยง เพราะปัญญาไม่มี
ใช่ค่ะ
ถูกไหม เพราะไม่เกิดปัญญาในทางธรรมนะ เพราะไม่เกิดปัญญา เพราะไม่รู้แจ้งเห็นแจ้งว่าโกรธเป็นธรรมชาติของ จิต เกิดเองไหม
เกิดเองค่ะ
เกิดเอง ดับเองไหม
ดับเองค่ะ
ดับเอง สิ่งแบบนี้แหละ ที่มันทำให้เราทุกข์ อันนี้ยกตัวอย่าง ร่างกายเหมือนกัน แปรปรวนเองไหม
แปรปรวนเองค่ะ
แปรปรวน เกิดมาเนี่ย ต้องแก่ไหม
ต้องค่ะ
ต้องเจ็บไหม
ต้องค่ะ
ต้องตาย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เวลาเจ็บเป็นไง
ไม่อยากเจ็บ
ไม่อยาก เวลาแก่เป็นไง
ไม่อยากแก่
ไม่อยากแก่ เวลาตายเป็นไง
กลัว
สมควรทุกข์ไหม
สมควรค่ะ
สิ่งเหล่านี้แหละที่แม่ครูบอกให้พวกเราสองคนเนี่ย อาศัยเราอยู่ร่วมกันนะ เราต้องเสมอกันนะ ตามกันให้ทันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่พากันลงล่างนะ
ค่ะ
วันนี้เราพากันเดินขึ้นข้างบน เหมือนสว่างมาอย่ามืดไป ให้สว่างไป เหมือนเราตั้งใจแล้วเนี่ย อย่างที่แม่ครูถามเราตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ทำไมไม่ไปฉลองเทศกาลมึนเมากับเขา ทำไมถึงเรียกเทศกาลมึนเมารู้ไหม
เบื่อหน่ายค่ะ
ไม่ มันมีแต่ของมึนเมาที่จะเสพกัน ถูกไหมล่ะ ฉลอง การฉลองด้วยสิ่งมึนเมาไหม
ใช่ ใช่
มึนเมา บางทีเราไปหาญาติผู้ใหญ่ด้วยความเคยชินเนาะ ไปเอาอกเอาใจ ไปพูดปลอบประโลมใจ แต่ใจเราเป็นด้วยไหม ไม่ได้เป็นด้วย
ไม่
หลอกลวงกันไหม
หลอกลวง
หลอกลวงกัน แล้วมีแต่ความเพลิดเพลินไปตามสิ่งที่ไม่เที่ยง ใช่ไหม เงินหามาได้ทั้งหมดในเทศกาลหนึ่ง ก็ไปกับ ภาษาที่กระทบ ไปกับแสงสีเสียง ไปกับ ย้อมจิตย้อมใจ ไปกับการสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นแหละเป็นความสุข ถูกไหม
ถูกค่ะ
เขาเรียกว่ามันเป็นโมหะ เป็นเทศกาลแห่งความเมา แต่พวกเราก็ยังฝืน ฝืนธรรมชาติ อันนั้นธรรมชาติของสัตว์ สัตว์ผู้คล่อง และผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติ เขาไม่ได้ผิดนะ ถ้าเราสำคัญตนว่าถูก และเราสำคัญเขาว่าผิดนั่นคือมานะของเรา ให้รู้ว่าธรรมชาติของสัตว์ผู้คล่อง ผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติ เขาเป็นของเขาเช่นนั้นแหละ มันจะไม่มีมานะ แต่ถ้าเราสำคัญตนว่าเราถูก เขาผิดเป็นมานะไหม
เป็นค่ะ
เป็นมานะ เนาะ นั่นเขาเป็นของเขาอย่างนั้นแหละ แต่เราจะเป็นไหมล่ะ เราจะไม่เป็น
ไม่เป็น
เราก็ชักชวนกัน ถูกไหม
ค่ะ
เราก็ชักชวนกัน เป็นคู่บุญบารมีกันชักชวนกัน มาทำอะไร มาสร้างศรัทธา มารักษาศีล มาทำจาคะ มาเจริญปัญญา สี่อย่างเนี้ย มันเป็นธรรมที่เราจะเกื้อหนุเกื้อกูลกัน ถ้าเป็นคู่กัน เป็นกัลยาณมิตรกัน เป็นแฟนกัน หรือจะเป็นญาติกันก็แล้วแต่ หรือจะเป็นเพื่อนกันก็แล้วแต่ ถ้าสี่อย่างนี้ไม่เสมอกัน ธรรมชาติจะถูกผลักทันที แม่ครูถึงบอกว่าตามกันให้ทัน ถ้าเราอยากมาวัด แฟนอยากไปสังสรรค์ล่ะ จะไปกันได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้กี่ทีเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันถูกไหม แล้วพอสุดท้ายต้องเลิกกันไหม
ค่ะ
เลิก แต่ถ้ามันหันมาทางเดียวกันล่ะ มันจะอยู่ด้วยกันนานไหม ถ้าไปพร้อมกัน แต่อีกคนนึงสมมุตินะ อีกคนนึง ไอ้เปิ้ลนำละ เบิ้ลนำแล้วนะสมมตินะนำอยากพ้นทุกข์ละ ไม่อยากก่อเกี่ยวแต่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ แต่ก็ประพฤติปฏิบัติมากขึ้นใจเริ่มละวางมากขึ้นอยากพ้นทุกข์ละ แต่ แฟนเราคู่บารมีอยากอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตลอดไป ยังไม่อยากพ้นทุกข์ ใจมันห่างกันไหม
ฮะ
ระดับศีลต่างกันไหม
ต่างค่ะ
ระดับ จาคะต่างกันไหม
ต่าง
ถูกไหมระดับปัญญาต่างกันไหม ธรรมชาติจะถูกดีดออกทันทีเพราะจุดมุ่งหมายมันคนละ ทางกัน ต่อให้เขายังมีสายใยต่อให้เรายังคงรักกันมากเท่าไหร่แต่ธรรมชาติจะดีดกันออกทันทีเพราะความไม่เสมอกัน เข้าใจไหมมันถึงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
เข้าใจค่ะ
เนาะนั้นให้ไปถ้าอยากจะไปคู่แต่ยังไงก็ไปคู่ไม่ได้อยู่ดีน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ต้องต้องไม่มีคนไปด้วยนะนิพพานน่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ต้องไปเดี่ยวนะไปเดี่ยวก็ไปไม่ได้ไปคู่ก็ไปไม่ได้มันต้องไม่มีคนไปนั่นแหละ มันถึงได้ ไม่มีคนไปนะเข้าใจคำนี้ไหมมันถึงได้
เข้าใจค่ะ
นั่นที่เพียรชักจูงกันมาชักจูงมาในด้าน ศีลสมาธิปัญญา ศรัทธา ศีลจาคะปัญญาชักจูงกันเป็นคู่กันอย่าทิ้ง แล้วเคลื่อเหลือเกื้อกูลดูแลกัน เหมือนคุยเรื่องแม่เนี่ยแหละมันคือเรื่องเดียวกันนี่คือการปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การนั่งหลับตาไม่ใช่การสวดมนต์เยอะๆไม่ใช่การมานั่งอยู่วัดนิ่งๆแล้วไม่พิจารณาอะไร ถูกไหม แต่ทุกขณะปัจจุบันยืนเดินนั่งนอนการเจริญสติเพื่อเห็นตัวเราและพิจารณาด้วยปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงมันมีสภาพแปรปรวนมันไม่ใช่ตัวตนอย่างที่พระเจ้าบอกว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รวมแค่ตัวเราอย่างเดียวทั้งโลกธาตุพระเจ้าเรียกว่าสังขารทั้งหลาย แต่ถ้าแบบสังขารอย่างเดียวพระเจ้าเลยเรียกว่านามธรรมหรือขันธ์ห้า มันมีสังขารสองอย่างสังขารทั้งหลายเนี่ยทั่วแดนโลกธาตุเนี่ยหมดเนี่ยเป็นสังขารทั้งหลายไหม เป็นไหม นี่เป็นสังขารทั้งหลายไหม ทั่วแดนโลกธาตุเลยเป็นสังขารทั้งหลาย มีสภาพ ตั้งอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไหม ใช่ตัวตนไหม ไม่ใช่เหมือนกันหมดทั่วแดนโลกธาตุไหม เหมือนกันหมดเนี่ยพระเจ้าบอกสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่คือหลักธรรมคำสั่งสอนเพื่อเข้าสู่หนทางพ้นทุกข์ถูกไหม ถ้าใครน้อมมาปฏิบัติทุกข์ก็จะน้อยลง ยอมรับความเป็นจริงมากขึ้นจิตก็จะคลายกำหนัดจากความทุกข์หรือความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน แต่ตอนนี้เราสำคัญลำดับชีวิตเราผิด เราลำดับเรื่องเงิน เราลำดับเรื่องการมีชีวิต เราลำดับเรื่องจะสร้างอนาคตไว้เป็นอันดับหนึ่ง แต่เราเอาธรรมะเป็นอันดับสุดท้าย แต่จริงๆต้องเอาธรรมะขึ้นก่อน เพราะว่าถ้าใจมีธรรมชีวิตดีไหม
ดี
ชีวิตเป็นสุขไหม แต่ถ้าเรามัวแต่หาเงิน มัวแต่สร้างอนาคตไม่มีธรรมะ มันจะโดนตัณหาลากไปอยู่ตลอดเนาะ มันจะมีแต่ความเร่าร้อน แต่เดี๋ยวนี้คนไม่เห็นความสำคัญ ใช่ไหมล่ะ จริงๆธรรมะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเป็นเรื่องของใคร
ของเรา
ของตัวเราเอง สำคัญมากไหม
สำคัญ
สำคัญมาก มันใช่เรื่องในตำราไหม เรื่องในสำนักไหนไหม เรื่องเกี่ยวกับครูบาอาจารย์รูปใหม่ไหม
ไม่
ไม่ เกี่ยวกับตัวเรา แต่แปลกไหม ทั้งชีวิตเราไม่เคยรู้จักตัวเราน่ะ เรารู้จักแต่คนอื่น เรารู้จักแต่เรื่องภายนอก ถูกไหม แต่เราไม่รู้เลยอะที่เราทุกข์เพราะอะไร
ตัวเรา
ตัวเรา แต่เราเวลาไปแก้ทุกข์เราแก้ข้างไหนข้างนอก
คนอื่น
แก้โดยความรู้ แก้โดยการไปเที่ยว แก้โดยสรรหาข้างนอก ความพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง คิดว่าใจมันขาดอะไร แต่จริงๆอะที่มันทุกข์เพราะใจมันขาดความสงบของใจ มันเลยทะยานอยาก เพราะมันสำคัญผิดว่าสังขารร่างกายจิตใจเนี่ยเป็นตัวเป็นตน วันนี้เรามีโอกาส เราให้โอกาสตัวเอง ทุกคนอยู่ในที่นี้ให้โอกาสตัวเอง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พาตัวเองมาทำอะไร พาตัวเองมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ บนสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง เพื่อชีวิตมันจะเป็นแสงสว่าง เพื่อชีวิตมันจะไม่ได้ทุกข์มาก และผลสุดท้ายเพื่อจะดับชีวิตหรือดับทุกข์ นี่แหละคำว่าปีใหม่จริงๆ คือมันต้องเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่มีสัมมาทิฏฐิ แล้วเป็นคนใหม่ไม่พอนะ อยู่ไปเรื่อยๆ คนไม่มี เข้าใจตรงนี้ไหม
ใช่
เหลือแต่กิริยาล้วนๆ นั่นแหละ เราจะพบว่าพระเจ้าสอนอะไร ใช่ไหม นั่นใช้โอกาสที่เรามาจะสามวันจะสี่วันให้เต็มที่ เรียนรู้ตัวเองจริงๆ ความพ้นทุกข์ในขณะปัจจุบันจริงๆ รู้จักตัวเองจริงๆ ให้คุ้มค่า และเอาสิ่งตรงนี้นะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันเรา ไปน้อมใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วมันจะเกิดผล แล้วเราจะเห็นว่าธรรมะของพระพุทธองค์มีจริง และเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าธรรมะของพระพุทธองค์มีจริง และมีค่าที่สุด เราจะไม่ต้องการอะไรอีกเลยบนโลกใบนี้ นอกจากพระธรรม สาธุ